นี่ แล้ว อืม
นี่ทำไมฝุ่นมันฟุ้งแบบนี้อะทำให้มันดีๆหน่อยสิ ว้ายแล้วนี่อะไรเนี่ย ไปส่องถังฝุ่นมาหรือไงทำไมเนื้อตัวสกปรกแบบนี้อะ ก็ฝุ่นบ้านคุณอัน เอ้ยคุณผู้หญิงมันเยอะนี่คะ น้อยก็ตัวเปื้อนแบบนี้แหละค่ะ นี่ อย่ามาตีฝีปากกับฉันนะ เธอนั่นแหละทำงานยังไง คนใช้คนก่อนๆไม่เห็นเขาเป็นแบบนี้เลย นี่ รีบไปล้างคราบสกปรกออกเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวคราบดำๆเนี่ยมันจะติดบ้านฉันหมด ไป ค่ะ คุณผู้หญิง ไปสิเร็วๆ คนไม่รักสุขอนามัยเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้แหละ
จบข่าวแล้ว
เป็นได้แค่คนใช้
ติดตามละคร
ทำไม
กันต่อนะคะ
มองหน้า ไม่พอใจเหรอ อย่ามาอวดดีกับฉันนะ
ทำไม อยู่ภายในใจเป็นหมื่น อี ฉันก็รู้สึก ไม่ใช่
น้อย
นอน
นี่แกเป็นใคร เข้ามาบ้านฉันได้ยังไง
ผมมันเป็นฟิลมา
ผมเป็นแฟนของน้อย มาหาน้อย พอดีได้ยินเสียงโวยวายออกไปนอกบ้าน ผมก็เลยรีบวิ่งเข้ามา
นี่ก็ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
นอนช่วยหน่อยด้วยหน่อยอยากกลับบ้าน
แฟนอยากกลับบ้าน
นี่พวกแกทำอะไรน้อยเนี่ยบอกมานะ
พวกฉันไม่ได้ทำแต่แฟนแกมันทำงานไม่ได้เรื่อง อันก็เลยแค่สั่งสอน เงินเดือนตั้งหลายพัน แต่ทำงานไม่ผ่าน มันก็ต้องโดนแบบนี้แหละเว้ย
สารแหน่ไปต่อ เคย ไม่รู้จะอยู่ ฉันโกหกเมียบอกกับเมียคืนนี้เฮียประชุม ไม่ตรงกับผมไม่ทำให้เพลงนี้ผมไม่ได้ทำ หาตั้งนานทีนี้หามาจาก อืม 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 จำซิ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ สังวเรวิวรานิจะพึงระวังตนมิให้เสื่อมเสีย
อนุทยานิโยเตคนพาลไม่ทำอะไรสิ่งที่ถูกแล้วครับ
และปิดท้ายข่าวในวันนี้จะพาไปที่สถาบันวิจัยสัตว์ป่าของประเทศสิงคโปร์ค่ะ ที่นั่นเขาจัดงานปาร์ตี้ฉลองวันเกิดครบรอบ 2 ปีให้กับแพนด้า ทั้งเพศผู้และก็เพศเมีย 2 ตัว ที่ถูกส่งมาที่สิงคโปร์เมื่อวันที่ 6 กันยายน 2555 ซึ่งงานนี้นะคะมีผู้เข้าร่วมอวยพรวันเกิดกว่า
ไม่ใช่ว่า
150 คนค่ะ
ลากันไปพร้อมภาพนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ฝุ่นบ้านคุณอันผมไม่ทำ
เจริญอันแท้จริงนั้น หมายถึงความสุขความเจริญที่บุคคลแสวงหามาได้ด้วยความเป็นธรรม
ผมมี
ทั้งในเจตนาและการกระทำไม่ใช่ได้มาด้วยความบังเอิญ หรือด้วยการแก่งแย่งเบียดบังมาจากผู้อื่น พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว